ครับต่อไปหัวข้อที่ 10 นะครับผมก็คือหัวข้อเข้ากะดึก 2 เดือนวงเล็บเหมือนเป็นหัวหน้านะครับผมโอ้โหตอนนั้น supervisor หัวหน้าคนจีนเนี่ยเขามีแค่คนเดียวนะครับในแผนกผมนะมีแค่คนเดียว ซึ่งเขาต้องไปอยู่กะเช้ากับเพื่อนผม แต่ส่วนผมเนี่ยคือไปเข้ากะดึกแล้วไปอยู่กับแค่หัวหน้าคนจีนในไลน์เฉยๆนะครับซึ่งเขาไม่เคยเป็นหัวหน้ามาก่อนด้วยนะครับผมแล้ว ตอนนั้นผมก็เป็นล่ามคนไทยนะครับที่เหมือนต้อง ทำทุกอย่าง นะครับผมตอนนั้นผมก็ต้องมีเรื่องเงินเดือนเงินรางวัลแล้วนะครับผมเรื่องการเช็คชื่อขาดลามาสายอะไรทุกโรงงานเนี่ยโดยปกติแล้วต้องมีหัวหน้าไลน์นะครับอันนี้สำคัญมากหัวหน้าไลน์ในการตัดสินใจอะไรต่างๆ การเตรียมคนการเตรียมของนะครับการเช็คชื่อนะครับแต่ตอนนั้นระบบยังไม่รู้แล้วผมก็เป็นเด็กอายุ 23 ปลายๆที่แบบเอาเข้ามา แล้วผมก็ไม่รู้ว่า แล้วเราจะจัดการอะไรยังไง แล้วเราก็เป็นเด็ก แล้วพี่พนักงานเขาก็เป็นผู้ใหญ่กว่าเราอะไรเงี้ย แต่เขาก็ยังพอที่จะฟังผมอยู่นะครับ เพราะผมก็ค่อยๆคุยกับเขาประนีประนอมของเขาอะไรเงี้ย เรื่องการจดยอดอะไรต่างๆอ่ะ ทุกทีผมก็ต้องไปจดยอด ผมก็ต้องเดินเอง แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเช่นเครื่องจักรเสียอะไรเงี้ย ผมอ่ะก็ต้องไปแจ้งทางฝ่ายวิศวกรเองนะครับ พี่เขาเรียกว่าช่างซ่อมบำรุงนะครับ ให้เขามาซ่อม หรือว่าถ้าสมมติมีปัญหา QC ทะเลาะกับฝ่ายผลิตอะไรเงี้ย ผมก็ต้องไปเคลียร์อีกนะครับผม บางทีแผนกผมเนี่ย ก็คือไงแปลแค่แผนกผมเนาะ แล้วมันมีแผนกอื่นนะครับผมแผนก C แผนก D อะไรเงี้ยเขาไม่มีล่ามตอนกะดึก เขาก็มาขอหัวหน้าผมที่เขาอยู่กะเช้าขอเสียวหูขอกวางหุยเนี่ยขอผมนะครับผมไปช่วยแปลหน่อยได้ไหมผมหัวหน้าผมก็โอเคนะครับผมไม่ถามผมสักคำเลยผมก็ไม่มีความรู้คำศัพท์อะไรเกี่ยวกับโรงนั้นด้วย ผมก็ไปแปลมั่วๆแล้ววะโอ้โห ตอนนั้นผมบอกแล้วว่า คืองานทุกงานมันก็เหนื่อยเนาะแต่ก็จนพี่พนักงานเขาก็บอกว่าโอ้เขาก็ใช้ล่ามซันคุ้มเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ตอนนั้นนี่ผมจำได้นะผมเดินจนปวดเข่าอ่ะ เดินจนแบบ ผมยังจำความรู้สึกได้นะครับผมก็บทเรียนเนี้ยมันก็สอนให้เรา แต่ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าจะจัดการอะไรยังไง จนหัวหน้า supervisor คนจีนอีกคนเนี่ยเขามา ซึ่งเขาก็ดีมาก เขาก็สอนผมในการจัดการอะไรต่างๆ อย่างเช่นหนึ่งเลยปัญหานะครับ ผมรู้ปัญหาแล้ว แต่วิธีแก้ผมก็ยังไม่รู้ตอนนั้นพอ supervisor คนจีนคนที่สองเนี่ยเขามาแล้วเขาก็อยู่กะกับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าอะไรมันง่ายขึ้นมากเลยครับ อย่างเช่น เรื่องการจดยอดเราต้องมีหัวหน้าไลน์ในแต่ละแผนกเองเป็นคนไทย นะครับผมซึ่งหัวหน้าไลน์แต่ละแผนกก็จะเช็คชื่อลูกน้องเอง จดยอดเองแล้วรายงานเราแค่นั้นผมไม่ต้องเดินเหนื่อยไปแบบเช็คทุกยอดทุกยอดแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งเลยก็คือเวลาต่อกะก็ให้หัวหน้าไลน์เนี่ยเป็นคนต่อกะกับหัวหน้าไลน์ที่เป็นคนไทยในกะเช้าว่าอย่างเช่นเครื่องจักรอันเนี้ยมันจะมีเลขบอกเนาะว่าทำได้จำนวนเท่าไหร่ทำได้จำนวนกะดึกทำได้100ก็ให้ชิงหลิงนะชิงหลิงก็คือ reset เป็น0นะครับผมแล้วก็ให้กะ A มาต่อเลยนะครับผมเพราะว่าปัญหาเนี้ยอันนี้ปัญหาเกี่ยวกับจดยอดนะก็เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบบกะเช้าทำได้100แล้วเขาก็ไม่ได้ชิงหลิงหรือว่า reset เลยเขาก็จะให้กะดึกมาต่อจะเป็น101กะดึกก็จะเป็นทำตัว101ถึง200อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็นปัญหาที่ยากมากก็คือพี่พนักงานเขามาทำปุ๊บเขาจะไม่ได้ดูยอดเลยบางทีก็ดูบางทีก็ไม่ได้ดูเขาก็เลยงงว่าอ้าวตกลงยอดมันเท่าไหร่วะมันเป็นเรื่องแบบดูง่ายๆนะครับทำไมคิดไม่ได้แต่ว่า ใช่ครับก็คิดไม่ได้นั่นแหละ supervisor คนจีนคนที่2เขาก็เลยมาบอกว่ามันต้องทำแบบนี้ผมก็อ๋อได้เรียนรู้ว่ามันต้องทำอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี นะครับในการจัดการแต่ว่าตอนที่เขายังไม่มาเนี่ยโอ้โห supervisor คนที่หนึ่งเขาไม่ค่อยสอนเรื่องการจัดการคนกับผมก็ รู้สึก <laughs> เสียใจเหมือนกันนะครับผม ก็เรื่องเข้ากะ2เดือนเนี่ยโอ้โหตอนนั้นนี่ขอบตาดำเป็นยิ่งกว่าหมีแพนด้าเลยครับท่านผู้ชม <laughs> สุดๆจริงๆครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับผมฝนตกอีกแล้วนะครับผม ผมยังจำได้ตราตรึงในหัวใจแล้วท่านผู้ชมทุกโรงงานผมว่ามันก็จะเป็นแบบนี้คือของผมเนี่ยจะเป็นแผนก A นะครับแผนกเริ่มทำเกี่ยวกับโครงสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ส่งไปให้แผนก B ที่จะเป็นแผนกประกอบห่อหุ้มอะไรต่างๆช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝนผมนึกถึงเรือเล็กควรออกจากฝั่งเลยตอนนั้นอะคือพายุอะที่โรงงานผมมันจะมีโดมตรงกลางใช่ไหมครับผมแล้วตอนนั้นอะพายุฝนแบบโอ้โหเข้ากระหน่ำมากท่านผู้ชมแล้วคือโดมตรงกลางอะยาวมากเลยนะประมาณเกือบ200เมตรอะก็ถือว่ายาวเลยนะเดินไปกลับมันก็เหนื่อยก็คือฝนอะมันพัดมาจากต้นโดมไปถึงปลายโดมอะท่านผู้ชมแล้วสินค้าที่ทำยังไม่เสร็จเอาไปไว้ตรงกลางโดมตรงนั้นอะแล้วฝนมันสาดแล้วไม่มีอะไรกั้นครับท่านผู้ชมเขาโอ้โห แล้วผมกับพี่ในไลน์ของผมอะต้องมาช่วยลากแล้วประเด็นก็คือไอ้แผนก B อะซึ่งตอนนั้นมันจะเป็นตี 5เนาะก็คือจะเลิกงานตอนกะดึกแล้ว แต่ว่าเขายืนสแกนนิ้วแล้วก็ยืนดูครับท่านผู้ชม ยืนสแกนนิ้วเลยแล้วก็มองแล้วก็ เล่นโทรศัพท์ แล้วคือฝ่ายแผนกผมก็คือแบบเฮ้ยพี่ลากกันนั้นเอาอันนั้นมาลากอันนี้อันนั้นมาคุมโอ้โหคือเขายืนมองเราเหมือนไม่ได้เป็น โรงงานเดียวกัน เหมือนแบบไม่คิดจะมาช่วย อะไรเลยครับผม ผมก็เข้าใจเนาะว่ามันใกล้กลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมไม่มาช่วยกันเลยทั้งที่งานนั้นอ่ะมันไปอยู่ในแผนก B แล้วอ่ะท่านผู้ชมก็คือมันไปอยู่ในโซนของแผนก B แล้วที่แผนก B ต้องทำแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวหน้าคนจีนของแผนก B อ่ะเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้น supervisor เลยนะยืนอยู่ตรงนั้นผมก็เขาไปคุยภาษาจีนกับเขาเลยว่าส่งคนเนี่ยมาช่วยหน่อยได้ไหมเพราะตอนนี้สินค้าเนี้ยก็เป็นสินค้าของโรงงานเราเหมือนกันทำไมไม่มีใครมาช่วยเลยอะไรเงี้ยเพราะถ้าโดนฝนไปเกิดสนิมอะไรขึ้นมาก็เรียบร้อยนะมันจะเสียเยอะมาก NG เยอะมากทำไมคุณไม่ช่วยส่งคนมาหน่อยอะไรเงี้ยครับผมเขาก็โอเคเขาก็เรียกคนมาให้ช่วยนะครับผมปรากฏมาช่วย3คนนะครับพี่พนักงานผมมี10คนนะครับแต่ว่าตอนนั้นลมมันแรงมากโอ้โหไม่ไหวนะ10ต้องใช้แบบ20กว่าคนอะถึงจะพอถึงจะแบบรวดเร็วทำได้เร็วนะครับผมโอ้โหแล้วก็แบบ เขามาช่วยประมาณ10นาทีงานยังไม่เสร็จก็ไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยตี 5แล้วว้ายสแกนนิ้วอะไรเงี้ย ผมก็รู้ว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขานะแต่ว่า โอ้ตอนนั้นผมรู้สึกว่า โห รู้สึกผิดหวังอะรู้สึกแบบ นี่หรือว่า <laughs> นี่หรือว่าสายโรงงานอะ ตอนนั้นแบบจนฝนหยุดตกเอ้ยหยุดตกว่ะ <laughs> หยุดตกอะฮะท่านผู้ชมคือตัวผมกับพี่พนักงานก็คือเปียกเลย ผมก็เลยบอกพี่พนักงานในแผนกผมเนาะก็คือว่า เนี่ยถ้าเราไม่ทำอะแผนกเรากะดึกก็โดนด่าอีกพี่มันเป็นแบบนี้จริงๆผมบอกเหตุผลเขาแล้วว่าทำไมไม่เอาแบบซื้ออะไรมากั้นหรือว่าแบบเวลาฝนตก ก็ปิดไว้อะไรเงี้ยฝนจะได้ไม่สาดถึงอะไรเงี้ย เพราะลมมันแรงมากครับท่านผู้ชม ไม้อะไรปลิวแบบโอ้โห ผมยังจำได้เลย แต่ก็อย่างว่าละครับเราเป็นแค่ผู้น้อย จะทำอะไรได้ <laughs> นะครับใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้หรือว่ายิ่งกว่าผมหรือว่าน้อยกว่าผมอะไรเงี้ยก็ขอให้หาวิธีแก้ไขให้ได้แล้วก็สู้ๆนะครับผมถ้าทนไม่ไหวก็หาที่ใหม่ดีกว่านะครับ โอเคครับผม
เธอน่ะดูดีขอเซนเธอ perfect เธอนั้นตรงสเปคแถมลีลาเธอคอ